สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ทิ้งภาพล็อกไปก่อนดาเอ็นโดรฟิน ขอสวยสง่าในชุดเจ้าสาว มัดรวมความสวย ขอแสดงความยินดีกับนักร้องสาวดังดาเอ็นโดรฟิน หรือดาธนิดาธรรมวิมลที่เพิ่งควงแขนเจ้าบ่าวแรปเปอร์เด่นนิดไทคูนที่เข้าพิธีหมั้นยกน้ำชาภายในครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น เปิดใจเปลี่ยนจากสถานะเพื่อนเป็นคู่ชีวิต โดยทั้งคู่ถือฤกษ์ดีเช้าวันที่ 23 ธันวาคม 2564 เข้าพิธีหมั้นและยกน้ำชา สุดอบอุ่น โดยมีสองครอบครัวร่วมเป็นสักขีพยานรัก ซึ่งสำหรับงานพิธีวันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อมาในมาดแปลกตา โดยเฉพาะในฝั่งของสาวดาที่อยู่ในชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 5 เสื้อแบบฝรั่งผ้าลูกไม้จีบระบายทั้งปลายแขน รอบอกที่เรียกว่าเสื้อแขนหมูแฮม โดยต้นแขนจะจีบพองขึ้นฟูและค่อยๆแคบลงมาถึงข้อมือ ส่วนท่อนล่างเป็นโจงกระเบนมีกรุบกายเบาๆพอกรุบกริบ สุดสง่างามสวยเก๋สมศักดิ์ศรีเจ้าสาว ว่าแต่จะสวยขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก whereasculture_official และแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ